เดี๋ยวเราจะจับตัวให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่ชาวสวนบ่นสื่อภาคใต้บ่นเลยนะมังคุดโดนครับ ติดน้อยใช่ไหมติดน้อยใช่ไหมครับ อ๋อ
3 บาทหรือ5 บาท
ไม่ออกเลย ไม่ออกแล้วเขาบอกมังคุดนี่ มันออกก็ดี มันออกก็ออกไปมันก็ออกมันจะออกก็ออกเองนะไม่ออกก็ไม่ออกนะพี่ครับ ใช่ ใช่ใช่
ดื้อดิ
มันยังไม่ได้มานี่เหรอหน้ามาแล้วเหรอ
แต่เป็ด
เหรอฮะอ๋อ
เลยป่ะ ขายไม่เป็ดไม่ขายดีตกแน่ ไม่ใช่ไข่
ผมสังเกตมาตั้งแต่เมื่อประมาณสัก5 ปีที่ผ่านมานะ เดี๋ยวนี้ผมกินทุเรียน อ่อนหมดเลย มังคุดก็ลูกเล็กหมดเลยเพราะมันขายลงหมดเลยนะมันแบบ เอาออกส่งออกเลยเนาะ เหมือนกันใช่ไหมครับมันไปเวียดนามหรือเปล่า ผมไปชุมพรนะแม่ง ตรงท่าแซะไอ้ตรงหลัง